ร้านเล็กสิช็อปบริการกดเกมพารแบบต่างๆเช anyway, ่นแมป a นฟเตอร์ซิมเิ o ตอร์แมปบอฟแมปคิงเลกาและบริการกดเพชรออสารแรับกดผลแมปบ o อกฟุตแมปคิงเลกาซีตัวบักแมปนฟเตอร์ซิมเลตอร์ลิงอ่ตต้คิปเลยครับร้านคิวช็อปเกบริการกดของราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกมพารแบบอนิ m เฟเตอร์ซิมเตอร์แมปบอ a ฟุตแมปคิงเลกาซีแพและบริการกดเพชรออสาร์รับเติมบักในสิบลิงอ่ตต้คิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้ครับตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map All Star t o w 2 Defense นะครับวันนี้พี่จะมาพาเจ้าเนเิโร่นะครับหลังจากอัปเดตใหม่อ่ะพี่ไม่ได้มาสรุปอัปเดตให้ฟังนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์พี่ไม่ว่างนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็น่าจะลงวันจันทร์นั่นเองนะครับหลังจากอัปเดตแพทล่าสุดมานะครับที่มีเจ้าออฟของเนเิโร่มานะครับหรือว่าเจ้าออฟก็ต์ฮาร์ดออฟนี่นะครับตรงนี้นะครับก็จะทําให้เจ้าบุดารชร์แมนหรือว่าเจ้าเนเิโร่ของเราเนี่ยปูเนเิโร่เนี่ย ว่าลุงพี่จะเรียกะไจำไม่ได้แล้วปูเนปูเนอ่ะนี่นะครับตัวนี้นะครับทําให้มันเป็นตัวที่มีประโยชน์มากขึ้นแล้วก็เป็นตัวเทชที่มีราคาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับสหรับเจ้าเนเชรลนะครับถามว่ามันเก่งยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเรื่องราคาออฟนะครับราคาออฟเนี่ยจะอยู่ที่ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะสามพันเพชรนะนี่นะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับตรงนี้โนี่นะครับโอเคเสียงจริงจบเข้าไม่ต้องไปสนใจมันนะครับอ่ะนี่เลย ราคาออฟจะอยู่ที่3,000เพชรนะครับแล้วก็ถ้าคราฟเองนะครับใช้เป็นเจ้าพี่จําชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นเจ้าอะไรทีเทียนะก้อนเทียนได้ป่ะถ้าพี่จําผิดก็ขอโทษด้วยนะครับอ่ะตรงนี้นะแล้วก็จะใช้เป็นแมทเทียลอีกอันนึงที่เป็น3,000นะครับก็น่าจะเป็นก้อนเหลืองๆน่าจะตัวนี้นะครับอ่ะถามว่าหายากไหมนะครับรอบนึงเนี่ยถ้าเรามีซาสเกะหรือว่าเจ้านาโดโตะเนี่ยที่เราสามารถพาไปถึงเว็บ70ได้ก็ จะอยู่ที่รอบสะมร้หรือว่า400บวกนั่นเองนะครับสำหรับการลงนะก็ประมาณ1 0ถึง20รอบนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ถ้าถามว่ามันโหดยังไงนะครับออไอเจ้าบูด้าตัวเนี้ยหลังจากมีออฟเข้ามานะครับมันทําให้เาเมจมันเพิ่มขึ้นมากนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เก่าแล้วนะครับแล้วก็ถึงมันยังเป็นตัวที่เก่านะครับแต่ว่าราคามันถูกแล้วก็บวกกับว่าเาเมจของมันเนี่ยพี่พูดแล้วก็เยอะมากนะตัวทีนะเดเมจของมันเนี้ยที่มาันจากออฟเนี่ยเยอะมากนั่นเองครับอ่ะ จะเพิ่มเบนดาเมดของการวางเนี่ย800%นะครับแล้วก็อัพต่อขั้นเนี่ย900%นั่นเองนะครับมันก็ทำให้เจ้าบูดาของเราตีแรงขึ้นมากๆานี่นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะพาเจ้าเนเทโรกับซาสเกะแล้วกันนะครับไปโหมดอินฟินิตี้เอ็กซ์ตีมนะครับไม่รู้ว่าจะโดนแย่งซีนหมดเลยหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าบูดานะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นการรีวิวแค่บูด้าแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าไงพี่คงจะวางแค่ บุฎานะครับแล้วก็สัสเกตนี่อาจจะไว้ท้ายๆนะครับเนื่องจากว่าอยากไป60นะครับไปลงแบบคุ้มๆนะครับอ่ะด่านที่เราจะไปเล่นก็คือด่านของทริโกะนะครับด่านนี้ดีสุดแล้วนะเดี๋ยวเราไปเจอในเกมนะครับโอเคเรามาอยู่ในโหมด extreme นะครับของ infinity นะครับแล้วก็เบแรลกนะครับเราใช้เป็นเจ้าโทโดในการรับนะใครตั้งยังไงพี่ไม่รู้นะครับพี่จะตั้งประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ช่วงตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งตรงนี้ได้นะ นี่นะครับวงมันจะกว้องคนะครับแล้วก็เวลาเราอัพนะครับมันจะทําให้ทะลุมาข้างหลังนะแล้วก็เดี๋ยวพี่น่าจะเร่งความเร็วคลิปไปเรื่อยนะครับก็ให้เราดูกันแบบชิวๆนะประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องการบับดัมเมดครับถ้าอย่างไงพี่อาจจะมาสอนบับในไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะตรงนี้นะครับแล้วก็บุด้าเจ้าบุด้าเชาแมนเนี่ยเราจะวางประมาณตรงนี้นะครับที่เดิมผมมาเลยนะครับที่พี่เคยสอนฟาร์มดาเมจไปช่วงนั้นนะประมาณนี้นะครับแล้วก็พี่ไม่ได้เอาเมอรินมาไม่รู้ว่าจะ คุม้มไหมนะครับหรือว่าจะลอดไหมนั่นเองโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยไปลุยกันต่อเลยนะครับ short skirt and a jacket i just want to get her all alone on a mattress i just want to have it i just gotta have it boomers all around say her body is fantastic all natural girl, not a piece of fur is plastic head to her toes yeah they say that she's alive yeah the whispers all around say she has a reputation don't believe it till i see it so i want a demonstration and i've always learned it better with a hands-on education so i need a private session if you get what i Saying. And they say that she's not easy. No, she's really complicated, but that only makes it better. And it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around. I've never hesitated, but she's got me captivated. So the game, I'm gonna play it. Yeah. She got a body like a thing She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show. To get away i heard you like to stay out late i heard you had a couple boyfriends i heard they didn't treat you right i heard you're hated by your girlfriends because all the guys want you tonight yeah they say she's too hot they say she's too cold I've heard she gets out of control, and all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure. This girl is a blessing. She's got the devil's eyes. they will cut you like a weapon. She's studying in my mind like a bad obsession. got bad intentions. She got a body like a ghosting She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me got a body like this always do it on my own so i gotta get through it and the only thing i know is to love what i'm doing never give up never slow till i finally prove it never listen to the no's i just wanna keep moving keep my head up okay <im itation> จะสังเกตได้ว่านะครับหลังจากบัลต์ดามิแล้วนะครับสกายจะจะมีดาเมจอยู่ที่561,000นั่นเองครับถามว่าบุนด้านี่ดียังไงนะครับ มันอาจจะแทนเจ้ารูฟี่สเน็กแมนเนี่ยที่เป็นเมตาสตอรี่อยู่ตอนนี้ได้นั่นเองนะครับเนื่องจากว่า1ตัวนะครับจะมีดาเมจอยู่ที่5,61,000นะครับถึงเงินเนี่ยจะใช้เป็น2เท่าของเจ้าลูฟี่กเ็เถอะนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับเรื่องดาเมจของมันเนี่ยไม่แย่ไม่น่าเกียดเลยครับแล้วก็ เป็นตัวที่ตีครึ่งครึ่งวงกลมนะครับก็อาจจะสามารถปุยสตรอรี่ได้นั่นเองครับก็โดยรวมแล้วนะครับถ้าใครยังอยู่สตรอรีร่แรกๆนะครับแล้วก็อยากลงเอ็กซ์ตีมเนี่ยเจ้าเนเทโลก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่นั่นเองนะครับแต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่นะครับโอเคจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับเรื่องราคาออฟพี่ว่าไม่แพงนะครับเนื่องจากว่าได้มา,มาแล้วพอซื้อออฟมาแล้วมาใส่ตัวแล้วตัวมันโหขนาดน,นี้เลยนะครับพี่ว่า มันเป็นตัวที่ดีกว่าเจ้าบีตนะครับเนื่องจากว่าเปลืองอไม่เปลืองสล็อตในการใส่ตัวละครน,นะครับอันนี้เป็นมุมมองแลวก็ความคิดเห็นพี่เพียงคนเดียวนะครับไม่มีคนอื่นมาร่วมนะแล้วก็ถ้าใครคิดเห็นต่างเม้นไม่ได้นะครับคอมเมนต์ไม่ได้เลยครับโอเคประมาณนี้นะครับถ้าอย่างไงพี่ก็เล่นความเร็วไปเรื่อยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าไปถึงได้กี่เวฟนะครับจน,จ,นจนต้องจนต้องแบบทนไม่ไหวแล้วต้องอัพเจ้า ซาสเกะนะครับก็เล่นความเร็วไปได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็นไวใต้คอมเมนต์นะครับว่าถึงตอนไหนว่าเจ้าเนเทโลไม่ไหวนะครับไม่ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าีิเกะไม่ก็ลืมนะครับโอเคไม่ก็อาจจะให้รอลุ้นกันนะครับโอเคถ้าใครชอบดูยาวก็ดูยาวๆเลยนะครับน่าจะนานนะสำหรับการพาเนเทโลลุยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ I'm never slow till I finally prove it. Never listen to the nose, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in. Let me in, yeah. I uh got -huh. Gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. You're irresponsible, too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Hold on you fucking fight back. break it. you can never beat them and they're better than you face it thinking that they're giving them you're not thinking straight kid no they don't give a damn you got what i'm saying i'm not fucking playing don't give it to you straight man there's too many others and you're not that great man stop what you're saying stop what you're making everybody here knows that you just fake Nah, i don't want to hear it anymore i don't want to hear it anymore all these fucking thoughts they are not what i need anymore i'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds talking out loud so proud you better shut your goddamn mouth before i do more speech. No way that you make it. And yeah, maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back. steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it, how come I haven't hit it already, still working I'm still learning, I'm still searching finally earning something, finally turning something called a profit, if I hear you talking shit, don't get caught in it, I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit, yeah I promise this, I got promises you ain't stopping this, cross my shit you'll be nothing, unconscious, bitch, that's the consequence, I got this, I will not quit, man I'm on it, honest I'm gonna launch quick, then I'm gone it's just a matter of time, before o k เ y ตอนนี้บ้านใกล้แตกแล้วนะครับ <It> s <S อย่างที่เราเห็นนะครับเอ่อในเทโรเนี่ยจะอยู่ได้ยันประมาณเว็บ56นะครับแต่ว่าพี่รีบอัพนะครับเนื่องจากว่าไม่อยากแพ้ฮะเนื่องจากว่าอ่อถ้ามอนตัวหลุดเนี่ยถ้ามอนตัวหลุดคืออะไรวะถ้าตัวมอนหลุดนะครับมันจะทําให้ เจ้าเนเทโรของเราเนี่ยหันไปตีมอนข้างหลังเห็นไหมอย่างนี้นะครับมันก็จะตีได้แค่ครึ่งวงกลมตรงนี้นะแล้วก็ถ้ามันเคลียร์มอนไม่ทันมากๆนะครับเจ้าซาสึกิเนี่ยจะตีมอนแอร์ไม่ทันนะครับเนื่องจากว่ามอนแอร์บินไวนะครับเนะี่ยดูดิดูบนบินดิอันนี้คือพี่ไม่มีอิจิโกะนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับไม่มีเจ้าเหมือนไม่ใช่ไม่มีสิคือถ้าเอาจะเอาเจ้าอิจิโกะมาตัวเดียวโดยที่ไม่ใช้หนวนดำมาช่วยหรือว่าเจ้าโทโดโรกิมาช่วยนะครับก็ แค่ทําการใช้เป็นจูรูโนมาช่วยนั่นเองนะครับเวลาแบบมอนตัวไหนไม่โดนสโลนะครับก็กดดีไว์หรือว่ากดย้อนเวลานั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้และกันนะครับสาหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เกิดตามไปเรื่องก็ดีนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่อีกีหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวนุกทรก็ยังมีอยู่นะครับพี่เล่นฟาร์มจนจบมาขนาดนี้แล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำซีรีส์จะทำอะไรต่อนะครับเนื่องจากว่าฟาร์มไปโคตรเยอะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านครับบ๊ายบายครับ